Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ วันนี้ผมพาไปดูหน้างานที่จังหวัดนครราชสีมา ที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอปักธงชัย มีพื้นที่ทั้งหมด 9 ไร่ ขุดทำเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน โดยคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ดูกันตั้งแต่เริ่มต้น ก่อนเลยนะครับว่ากว่าจะออกมาเป็นแบบนี้นั้นนะครับ มีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งรูปแบบในการ ขุดบ่อแปลงนี้นะครับ เป็นรูปแบบที่ทางลูกค้านั้นเป็นคนออกแบบขึ้นมาเอง นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวลองมารับชมกันดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็ได้ทำการส่ง รูปแบบนะครับ มาให้ทางเราได้ช่วยดูแล้วก็วางแผนว่าจะขุดแบบนี้ทำได้ไหมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้พูดคุยกับทางลูกค้านะครับ แล้วก็นัด เข้ามาสำรวจพื้นที่นะครับ วันที่เราเข้ามาสำรวจพื้นที่นะครับ เราก็จะมีทีมงานนะครับ เข้ามาวัดในเรื่องของระดับความสูงความต่ำนะครับ ของระดับพื้นที่ดินเรานะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของระยะเขตที่ดินนะครับ ความยาวของแต่ละจุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอา ระยะตรงนี้แล้วก็ข้อมูลที่เราเก็บมาได้นะครับ เอามาใช้ในการคำนวณแล้วก็ คุยกับลูกค้านะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ มานั่งคุยกับลูกค้า คุยตรงนั้นเลยว่าถ้าทำแบบนี้นะครับ ดินจะได้เท่าไหร่ แล้วความสูงที่ต้องการ 1 เมตรเนี่ย มันจะถมได้เท่าไหร่ ซึ่งพอลูกค้าเขาได้เห็นของจริงนะครับ ได้เห็นว่า อ๋อ 1 เมตรมันจะแค่นี้ เมตร50มันจะเท่านี้ ก็เลยทำให้ลูกค้ามองออกว่า อ๋อ จริงๆแล้วเราควรจะถมเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย กะเองนะครับ กะเองว่า เอ้ย จะต้องถม 1 เมตร ซึ่งจริงๆ พอไปถึงอาจจะต้องมากกว่า 1 เมตร หรืออาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องถึง 1 เมตรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นหลักๆนะครับ ในการสำรวจพื้นที่เราก็จะให้ข้อมูล ได้เลยนะครับ เมื่อสรุปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็วางแผนกันในเรื่องของการทำงานนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราคุยกับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยเราก็นัดวันเริ่มการทำงานขึ้นมานะครับ วันแรกที่เราเข้ามาทำงานนะครับ เราก็มาเริ่มในเรื่องของการขุดบ่อลูกใหญ่ลูกแรกก่อน นะครับ ซึ่งบ่อลูกใหญ่เนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของขนาดอยู่ที่ 3.5 งานนะครับ ความลึกของบ่อลูกนี้นะครับอยู่ที่ 6-7 เมตร นะครับ โดยดินที่ขุดขึ้นมาได้จากบ่อลูกนี้นะครับนำมาทำเป็นคันรอบบ่อนะครับ ซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตร ส่วนความสูงนั้นอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ หรือว่าเมตร50นั่นเองนะครับ ก็เอาดินจากบ่อลูกนี้นะครับมาทำคันรอบบ่อ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาดินจากบ่อลูกนี้นะครับ เอามาถมทำโคกนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นโคกปลูกบ้านนะครับ ตัวโคกตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่ ความสูงก็ที่จะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตร ซึ่งโจทย์ของลูกค้าคือเขาต้องการทำเป็นที่พักปลูกอาศัยนะครับ มีศาลาริมน้ำนะครับ มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ แล้วก็ยังมีคอนเซปต์ที่สามารถยังคงทำนาได้นะครับ มีบ่อเก็บน้ำนะครับ มีพื้นที่ปลูกบ้านนะครับ มีคันล้อมรอบที่นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของพื้นที่ทำนา พื้นที่ปลูกต้นไม้นะครับ เราก็เลยต้องขุดบ่อเป็นรูปตัว C นะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นตัว C แล้วก็ตรงกลางเพื่อให้มันเป็นเกาะขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งตัว C และตัว H ตัวนี้นะครับ บ่อ2ลูกนี้นั้นมีขนาดอยู่ที่ 1 งานนะครับ ความลึกของบ่อ2ลูกนี้นั้นอยู่ที่ 3 เมตรทั้งคู่นะครับ ดินก็เอามาใช้ในการทำโคกทำคันทั้งหมดนะครับ เราจะไม่มีการเอาดินออกนอกพื้นที่นะครับ แล้วก็หลักการทำงานของเราเนี่ยก็จะมันมีหลายแบบนะครับ บางคนเขาก็จะคำนวณดินจากการที่จะต้องขุดบ่อให้เพียงพอต่อดินที่เราจะใช้นะครับ เช่นเราต้องการทำโคก1ไร่2ไร่3ไร่ คุณก็จะต้องขุดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ให้ดินมันพอ อันนี้ก็คือหลักการในการทำงานสไตล์ของเรานะครับ แต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ฟิกนะครับ ว่าเฮ้ยดินพอหรือไม่พอช่างมัน เดี๋ยวซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าผมต้องบอกว่าการที่เราจะไปซื้อดินเนี่ยนะครับ มันมีต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายในการซื้อดินแพงกว่าการที่เราใช้ดินในที่เราเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ดินในที่เราเองแล้วพื้นที่เราเล็ก มันก็จะไม่มีพื้นที่ให้เราขุดบ่อได้เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่เราใหญ่ นะครับ เราสามารถขุดบ่อได้เยอะ เราก็ใช้ดินของเราได้สบายๆนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ให้หลายๆท่านคิดนะครับ แล้วก็พิจารณาดูสำหรับใครที่ อยากได้พื้นที่ดิน แต่ว่าไม่อยากได้บ่อเยอะ ซึ่งมันก็จะกลับกันนะครับ ได้ดิน อยากมีพื้นที่ดินนะครับ แต่ว่าไม่อยากได้พื้นที่น้ำนะครับ ดินมันก็จะต้องไม่พออยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการขุดร่องน้ำ ตัวร่องน้ำนั้นนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ความลึกของร่องน้ำอยู่ที่เมตร50ส่วนพื้นที่ภายในที่เหลือนะครับ เราก็ทำการปรับให้เรียบนะครับ เพื่อให้ทางลูกค้ายังคงสามารถทำนาได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ หรือสนใจ สามารถติดต่อเข้ามา แล้วก็ทำการนัดหมายเข้าสำรวจพื้นที่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่หน้างานกันอยู่ที่ปักธงชัยนะครับ ใครที่อยู่ในพื้นที่ของนครราชสีมาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สามารถนัดดูนะครับ พื้นที่เข้าสำรวจพื้นที่ได้เลยนะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเรามีหน้างานอยู่ หลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุพรรณนะครับ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐมนะครับ ลพบุรี ปทุมธานี ชัยนาทนะครับ นครราชสีมานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีทางอุทัยนะครับ แล้วก็เขตกรุงเทพหนองจอก นะครับ ก็ทางเรามีทีมสำรวจพื้นที่นะครับ พร้อมดูแลและให้คำปรึกษานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร คลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board.